และเราก็มาต่อกันที่ อี พี สอง หมู่บ้านป่าคาค่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็จะไปดูหมู่บ้านนะคะ
เอามา
ไปดูหมู่บ้านกันค่ะทุกคนไป
ไปค่ะ ไม่ ขากล้อง
หมู่บ้านป่าคาเป็นหมู่บ้านของชาวลาหูนะคะ ซึ่งที่นี่ท่านจะได้พบเห็นวิถีชีวิตแล้วก็ ความเป็น ชาติพันธุ์ลาหูนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยเพราะว่าที่นี่นะคะเป็น หมู่บ้านที่มีขนาดเล็ก แล้วบรรยากาศดีนะคะ เขายังคงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ดั้งเดิมไว้ ถ้าใครที่สนใจคือสามารถติดต่อทางเพจเราได้เลยนะคะ ต่อไปเราสองคนก็จะพาไป ดูจุดชมวิวนะคะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศของเราเลย
เราก็มาถึงที่ผู้พิชิตดอยป่าคาแล้วนะคะ
ใครที่มาที่หมู่บ้านป่าคาก็คือต้องห้ามพลาดนะคะ จุดชมวิว เรามีสองที่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราพามาชมที่นี่ค่ะ ผู้พิชิตดอยป่าคานะคะ ก็ ที่จริงจะมีจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราก็จะพาไปนะคะ วันนี้เวลาของเราก็มีเพียงเท่านี้ เราก็เลยได้พามาแค่ที่เดียวนะคะ หมู่บ้านป่าคา ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยนะคะ ในหมู่บ้านแห่งนี้ที่เราสองคนยังไม่ได้นำเสนอไปนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยมาเที่ยวที่หมู่บ้านป่าคากันเยอะๆนะคะ เพราะว่ายังมี อะไรอีกมากมายที่รอให้ท่านมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองค่ะ
ส่วนวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ลาไปกับวิวสวยๆที่นี่เลย ฮักนะที่ดอยป่าคา แล้วเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตาม YouTube ของเราและเพจของเราด้วยนะคะ ม่อนปิ่น แล้วลาไปกับวิวสวยๆกันเลยค่ะ บ๊ายบาย